ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 5 ถึง 11 ธันวาคม 2565 จะเป็นอะไรก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่คือการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 5-11 ธันวาคม 2565 ความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว ดูจากพลังงานโดดเด่นมากในเรื่องของการงานเรื่องของการเรียนนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ การเงินความรักนะคะโดดเด่นในที่นี้คืออะไร มันเหมือนกับว่าตัวคุณค่อนข้างที่มีสิทธิ์นะในการคิดในการตัดสินใจและมีโอกาสประสบความสำเร็จจากความตั้งใจหรือความมุ่งมั่นของคุณด้วยนะคะถามในเรื่องของการงานต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างหรือมีความท้าทายเข้ามานะแต่ว่าในสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าความเอาจริงเอาจังความตั้งใจของคุณจะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ตามที่หวังและตั้งใจสำเร็จแน่สำเร็จแน่เพราะความตั้งใจของคุณส่วนในเรื่องของการเงินหากไม่ติดขัดนะมีปัญหาก็ต้องบอกว่าคุณบริหารจัดการได้คุณจะลุยจะสู้ไม่ถอยจนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองเข้ามาเพิ่มมากขึ้นได้จริงๆนะหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าบริหารจัดการได้ดีจนสามารถเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการเรียนนะใครหวัง ที่จะสอบนะก็มีโอกาสสอบผ่านสอบได้เรียนจบนะจากความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามความไม่ยอมแพ้ความไม่ท้อถอยของคุณนี่แหละนะความเอาจริงเอาจังของคุณจะทำให้คุณสอบผ่านสอบได้เรียนจบนะคะแล้วก็สมหวังดังปรารถนาแล้วก็มีความสำเร็จด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะหากสถานะไม่ชัดเจนนะหรือมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะมันเหมือนกับคุณเนี่ยแหละจะเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นี้เองและแน่นอนว่าคุณจะสามารถ ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นมาได้นะคะทำให้คุณสามารถ เขาเรียกว่าสื่อสารความรู้สึกของตัวเองได้แล้วก็เป็นผู้กำหนดชีวิตชะตาชีวิตของตัวเองในเรื่องของความรักได้คือต้องบอกว่าจะไปซ้ายไปขวาอะไรต่างๆคุณมีสิทธิ์เลือกคุณจะไม่ใช่ผู้ถูกเลือกอีกต่อไปคุณคือผู้เลือกและคุณมีสิทธิ์เลือกและมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยคุณจะกลายเป็นผู้ตัดสินน่ะเป็นผู้เลือกกลายเป็นผู้เลือกในสัปดาห์นี้นี่เองนะใครรักนายอย่าลืม